สวัสดีครับพบกับช่อง Kantaphat Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วผมก็จะมาเริ่มเมืองใหม่เพราะว่าไอ้เมืองไฟล์เมืองเก่ามันหายไปเลย นะครับผมก็สร้างถนนไว้ได้แล้วนะ สร้างเสาไฟนี่คือ อันนี้ตรงที่ตั้งไอ้ตรงนี้อะไรวะอนุสาวรีย์มั้งอนุสาวรีย์ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ แต่ไอ้ตรงกลางตรงนี้คือจุดเกิดผมนะครับจุดที่ผมสปอนเกิดนั่นแหละ เพื่อผมกำลังจะสร้างบ้านนะครับ นี่ฮะ สร้างบ้านเลยนะครับ ผมจะเอาสายไฟลงใต้ดินนะครับ ไม่รู้ทำได้หรือเปล่านะ พอพื้นนี่ก็จะตื้นหน่อย ก็เป็นโลกแบบแฟลตนะเป็นแบบนี่เป็นแบบพื้นโล่งๆ ก็จะเล่นโลกนี้ตลอดเลยนะครับ ครับ ถ้าผมสร้างแบบนี้เสร็จนะครับผมอาจจะปล่อยเป็นเบต้าลง เบต้าเป็นไฟล์เบต้าให้ทุกคนไปเล่นนะฮะ ในทดสอบผมเป็นอัพเป็น 1.21 ไม่ได้แต่ผมยังเล่นเป็น 1.19 อยู่เลย ผมยังอัพเป็น 1.21 ยังไม่ได้เลย ไม่รู้ มันกินเครื่องผมอะ 1.21 อะมันกินเครื่องผมอะ ตั้ง400กว่า เนี่ย เชือกหลุด ผมจะข้ามไปตอนที่มัน ตอนที่ผมสร้างกำแพงสร้าง เนี่ย สังคาว่าเสร็จแล้วครับ แล้วก็ผมก็ทำไปเสร็จแล้ว ที่ทำกำแพงเด็ก ทำหลังคาบ้าน ก็จะเอาไฟ ธรรมดาเนี่ย ผมเอาเป็นโกสโตนแทนครับแทน ไฟอันนั้น นี่แต่แค่ติดประตู แล้วก็ นี่เป็นอุปกรณ์ในการ สร้าง มี glass block กับดินนั่นแหละดินอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็ไป แต่ก็ไป บ้านกู ออกไป โอ้ยกูขังแม่งเลยเหี้ย ไปออกไปออกไป ทิ้งทั้งหมดเลยเหี้ย ไม่เดินดีๆหรอพี่ ไม่เดินแล้วบอกกู แล้วก็ สร้างหลังคาบ้านได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนี้นะครับผมจะสร้างห้องใต้ดินเดี๋ยวผมจะให้เดาว่า ห้องใต้ดินอยู่ตรงไหน ผมขอสร้างก่อน ผมก็สร้างห้องลับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยห้องใต้ดินเลย สร้างเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะ ให้ทุกคน ไปหาดูนะครับเพราะผมตอนนี้ผมจะ export world ออกมาฮะ ออกมาให้เวลโพสลงนะครับ ไม่ใช่อยู่ใน description ลิงก์แมปก็อยู่ใน description กันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ